คำติชมเป็นของสองหน้า บางคำช่วยให้เราโต แต่บางคำก็ทำให้ใจแหลก ในทางจิตวิทยา การรับรู้คำติชมเกี่ยวข้องกับ mindset fix versus growth attribution เราให้เหตุผลต่อความผิดพลาดอย่างไร และ ego defense กลไกป้องกันตนเอง ถ้าเราไม่รู้วิธีกรอง เราอาจถูกคำติชม ขังไว้ จนสูญเสียความมั่นใจและการตัดสินใจ ผมขอเสนอกรอบ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ใช้ได้จริง เพื่อเปลี่ยนคำติชมให้เป็นพลัง ต้นทาง Source มองว่าใครพูดมา คนที่มีความเชี่ยวชาญหรือมีแรงจูงใจช่วยเหลือ หรือคนที่พูดเพราะอคติหรืออยากลดคนอื่นลง ให้ค่าน้ำหนักคำติชมตามความน่าเชื่อถือ ยิ่งคนมีความรู้และเข้าใจบริบทมาก คำติชมยิ่งมีค่าน้ำหนัก เจตนา intention ถามว่าเขาพูดเพื่อทำร้ายหรือเพื่อให้เราเติบโต เจตนาดีไม่ได้หมายความว่าคำพูดจะตรงใจ แต่ช่วยให้เรารับฟังด้วยความเปิดใจ เจตนาเชิงทำร้ายมักเต็มไปด้วยคำตัดสินที่ไม่สร้างสรรค์ ให้เราปล่อยเป็นข้อมูลทางอารมณ์ แล้วไม่เก็บเป็นตัวตน การใช้งาน Utility คัดเอาเฉพาะสิ่งที่นำไปปรับใช้ได้จริง ข้อเท็จจริงที่จับต้องได้ พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงได้ หรือมุมมองใหม่ที่ขยายกรอบคิด ทดลองตั้งคำถามเช่น จากคำติชมนี้ฉันจะทำก้าวเล็กๆ อะไรได้บ้าง ก่อนจะตอบโต้ให้ใช้เทคนิค Emotional Buffer หยุด 10 วินาที หายใจลึก ตั้งชื่ออารมณ์ เช่น ฉันรู้สึกเจ็บปวด แล้วค่อยตอบ ถามกลับเชิงสร้างสรรค์เช่น ขอบคุณสำหรับมุมมอง คุณช่วยยกตัวอย่างได้ไหมว่าจะปรับอย่างไร วิธีนี้เปลี่ยนการเผชิญหน้าเป็นการเรียนรู้ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ครอบครัว เมื่อลูกติชมการเลี้ยงดูของคุณ ฟังเจตนา หยิบสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วคุยด้วยความอ่อนโยนแทนการป้องกัน ที่ทำงาน รับฟัง feedback จากหัวหน้า แยกข้อเท็จจริงจากความเห็นส่วนตัว แล้วเลือก action plan 1-2 ข้อที่ชัดเจน เพื่อนสังคม ถ้าเจอคอมเมนต์เชิงลบในสังคมออนไลน์ ให้คัดกรอง ลบทิ้ง หรือเก็บเป็นข้อมูลแค่ถ้ามีประโยชน์ต่อการปรับปรุง ท้ายที่สุดให้ฝึก Feedback Journal เขียนคำติชมที่ได้รับ และสรุปว่า ฉันจะทำอะไรหนึ่งข้อจากนี้ทำต่อเนื่องสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง คุณจะเปลี่ยนเสียงวิจารณ์ให้เป็นแผนพัฒนา และสำคัญที่สุดคือ คุณจะรักษาความมั่นใจไว้ ขณะที่ยังเติบโตจริง ๆ จำไว้ว่าคำติชมไม่ได้มีอำนาจเหนือคุณ เว้นแต่คุณอนุญาตให้มันมี เรียนรู้กรอง อย่ารับหมด แต่รับเฉพาะที่ช่วยให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณได้ไอเดียสำหรับการกรองคำติชม ลองคอมเมนต์ด้านล่างว่า ฉันจะเก็บอะไรไว้ แล้วกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้คนที่คุณอยากเห็นเขาเติบโต มาร่วมกันเปลี่ยนเสียงวิจารณ์ให้เป็นพลังครับ